ก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เร่งปุ๋ย เพราะว่าอันไฮ่นี่นะมันอันนั้นทุกคน มันฝุ่นหลายอยู่แล้วนะ นี่ เบิ่งพ่อใหญ่เกี่ยว บ่มีแมงมันแมงเม็นเด้ ของแถวนี่นะไก่กินจนสิเบิด
แต่ว่ามันยองพ่อน
ยังไก่สองโต มื้อแลงสิให้ลูกเล่เอามากระทุนยิงให้ ตัวหนึ่ง เอาตัวใหญ่หั้นแหละ ตัวหน้าแดงน่ะสิเอาไว้ เพราะว่ามันไข่หน้าแดงมันพูน เขาจะก็ขอเวลาถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่ามันแดดแฮงนะ ถ่ายแล้วเลยสิเอาโทรศัพท์ขึ้นไปไว้เถียงนะทุกคน มันแดดอุณหภูมิมันร้อนแฮง ย่านโทรศัพท์ระเบิด แล้วก็เลยถ่ายซะก่อนเนาะ ถ่ายคลิปซะก่อนนะทุกคน เกี่ยวข้าวเฮาเอง คันเฮาไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมายืนถ่ายนี่เขาด่าหัวเฮาแหละ เกี่ยวข้าวสี่สบีเอาเด็กน้อย ว่าจะให้แม่ย่านาเอา จ้างแม่ย่านาเอาให้ ลาวบ่ไหวลาวอะ <laughs> จังหน่อยบักน้อยขี่ จังหน่อยบักน้อยขี่ <laughs> คันเอาอันพาเขาเล่นก็ใครอยู่ ยันยากตอนเขาขี่หั้นแหละ
เจ้าก็ไปเอาเด็กน้อย เราเขาสิติดอยู่บ่ เขาต้องเกี่ยวข้าวได้เพิ่นว่า
จังหน่อยบักนายเบียร์สิยุมหัวเรา บ่ยุมดอกเนาะ มันบ่ลึกเนาะ
โอ้ย
ฮะ
มันยังลึก มันจากมือนำ
แน่ ให้เราเอาอยู่เถียงนั่นแหละ มันจังบ่ได้ โอ้ เคยโตยายออกแน่ กองข้าวนะ มันจังแห้งไว กองยายๆ สิยายๆ เนี่ยเด้อ อย่ากองโฮมกัน บ่ต้องใส่หลายดอก ใส่สามผ่อนก็พอ ว่าแล้วจังเหาะหวบใส่กันมัดเอาให้มันแห้งไวหั้นเด้ เกี่ยวเฮาบ่พอ เฮาลืมเลยเด้ มันจังแห้งไว เฮาอาศัยว่าให้มันแห้งไวเด้ บ่ ตัวมันอันน่ะกันมันก็หานานแห้งเด้ คันตัวมันอันนั้นน่ะ กระโคงกับเขาเกี่ยวเลยค่ะ มื้อนี้เราปิดถั่วดินซะก่อน เราจ้างอันพอเราช่วยก้นได้ยังบ่ได้ปิด
ดินไปยังบ่แล้วบ่
ยัง เพราะมันก้นยาก ดินคือดินเฮาหั่นแหละ ดินดำดินแข็งคือของเฮาหั่นแหละ ก้นยาก แดด อันนั้นแดดมีลมนั่นบ่เป็นหยัง ถ้าแดดอ้าวๆ แล้วฝนสิตก พาบอกมาเดียลงไปรอบุญอยู่บ่
อืม
มันให้อุ้มเยอะ
มันบ่ให้อุ้ม
แน่
ย่านมันบ่ให้อุ้ม ไปอย่างเดียว
แล่นเลยเนาะตื่นเต้น เป็นคนหลายเห็นนั่นเห็นนี่บ่
ไปปล่อยจะได้ดื้อกินไว้อย่างนั้น
มีหมู่เยอะ
เล็กน้อยหลายอะไรบ่โอ้คนหลายโพด
คนหลายพวกบ่เป็นตะเล่นดอก เพื่อนคืองานบ้านมันหาดนะพอดีเล่น
คนหลายเลย เด็กน้อยมันหลายมันจะถึก
คืองานบ้านหาดนะพอดีเล่นมันมีคน มีเด็กน้อยดินทะเลเด้อ
คนเล็กน้อยมันหลายมันเขาโคมเต็งแหลนนะ
มาแต่ใส่แต่ยาเนาะ
เออ
หมองมันงามมันก็สูงได้อันที่จริงเขาเนี่ยเดียวกัน
ลงไปคลองได้แพง ลงไปแป๊บเดียวหมดเชียร์แสน
เอ้าคงเราเราไปนั่งกิน
เบียร์ปองน้อยปอง25ปองใหญ่ปอง30
แล้วนั่งกินเขาก็สองคนน่ะ
โอเคเนาะ
สองคนน่ะแล้วนั่งกินน่ะก็300,000แล้วก็ค่ารถ3น้ำมันรถ300,000เราอ่ะ
ไปนั่งแป๊บเดียวหมด
บ่ทันละเฮ็ดหยังซ้ำเราเบิด600,000
ขึ้นเงินไปกินเงื่อนคุณ
นี่สิบ่แพง
กินเงื่อนเสียน
แพงหมดทุกอย่าง คือว่าปีหน้าก็จะสิมาจัดอยู่บ้านเฮาพ่องานแข่งเรือบ่จัดอยู่บ้านหาด จัดบ้านหาดเนี่ยปีได้มีปัญหากัน บ่ลงรอยกัน จนค่ำจนมืดยังมันแข่งเรือบ่แล้วอยู่ยกฉลากเอาบัดนี้ ยกฉลากผัดหม้อหมอเก่งผัดบ่ได้บัดหม้อหมอบ่หม้ออันพายบ่เก่งบ่ได้ที่หนึ่ง <laughs> บ่ยอมกันวันนี้นะเพราะเขาเจ้าลงกันได้พวกเสียน่ะ
เขาหลีเงิน
พวกเสียเฮียเขาลงเขาเหล่นเงินบัดนี้เขาบ่ยอมสิตีกันบาทนี้นี่นะอื่นว่า บ่ม่วนแล้วอ่ะบัดนี้เมืองเขาสิมาจัดอยู่บัดพัฒจารย์ผู้ที่เขาสิฉลองค่ะเลยเราอ่ะ ฉลองค่ะกันเกลื่อนเลย
ลองกันเกลื่อนเลย
เออ
ที่มา
แต่เมืองเขาว่า
บ้านเงินเขาว่าเขา
เขาลงมันบ่ยุติธรรมมันยกฉลากเอาดิมันเละแข่งบ่แล้ว มันข้ามก่อน ยกฉลากบัดนี้หมอได้เขาบ่ได้แบบหมอบ่ได้ที่หนึ่งบ่ได้ที่หนึ่ง
เงินเดียวแข่งสองมือยังบ่แล้ว
เออจะเขาแข่งอะไรอ่ะ โอ้ย มีแต่เสียเนาะ ลงเงินสิว่าบ่เจ้า
เออ ไผก็เว้าบ่ได้นี่ เขาไม่ใช่ว่าเรื่องพนันนี่
เออ ข้อยยังยอมแล้วบาดนี้จบสลากเอาขอพอดีลงเรือลำนี้เอาลำนี้พอได้ที่หนึ่ง ข้อยก็เสียเงินแล้ว ยอมที่มีกัน
โอ้ยมันเป็นแต่ปีกายสิปีกายเป็นคือกัน
เสียเงิน ใจเขาก็บ่ไปเนาะ ไปเขาก็บ่ฮู้หยังนะเขาบ่ได้อยู่จนงานจบ มีแต่ไอ้เอี่ยวว่าให้ฟัง2 ปีแล้วเราอะ
โอ้ยจากอิสวรรค์น่ะปล่อยไปบ่ทันซ้ำแล้วแล้ว
งานแข่งเฮือนะ
4 โมงแล้ว
เขาปล่อยไว้ปะ
4 โมงเป็นโมงเลย
ปล่อยมาเรื่อยๆเนาะ
4 โมงกันแล้ว
เขากำหนดเวลาได้เขา
มอบขัน
กำหนดเวลาได้ อันนี้มันเฮือน้อยเดียวก็ขับจนมือก็แข่งมาแล้วจนในจกสลาก เขาก็บ่อยากขาได้แบบมอบรางวัลลงที่เนี่ยแต่นะเขาก็บ่อยากขาเขาเจ้าก็อยากเมื่อนี่ เขาก็อยากเมื่อ ที่สลากเอ้าแบบ ยกสลากคนนี้แหละจะดวงแล้วแบบนี้เนาะ
มันก็บ่ได้คักและบ่ได้เฮ็ดคือจังเนาะตกสลาก
ของแข่งมาแล้วเด้ มันค่ำ โทรศัพท์กัน ผัก แล้วก็ได้ไข่ใหม่ แดดสุดยอดเลย
เห็นมันผัก
ทุกคนเลย จะเอาโทรศัพท์ไปขึ้นไปไว้แล้ว เพราะว่ามันแดดแฮงนะ ย่านโทรศัพท์ระเบิดเนาะทุกคน ตอนนี้จักแม่นจักองศา ก็เกี่ยวข้าวดอเลยทุกคน มื้อนี้ก็ได้เนาะ มื้อแลงจั่งว่ากันใหม่เด้อทุกคน นี่ก็ยังบ่ทันแล้วไฮ่หนึ่ง เพราะว่าไฮ่นี้มันไฮ่ใหญ่ หม่องนั่นมันคือสับกันหลายแท้นะ คือสับกันหม่องนี้เนาะ ข้าวมันโพ่งไปแล้วเนาะ นี่ข้าวโพ่งไปบ่
โอ้ เขาคงว่า
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะขอตัวโทรศัพท์ขึ้นไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ฉันจะขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะทุกคน สำหรับเกี่ยวข้าวก็ยังบ่แล้วดอกทุกคน เพราะว่ามันแดดแฮงเนาะ สาวจิ๋วก็สิเอาโทรศัพท์ไปไว้อยู่เทิงเถียงเนาะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วคลิปต่อไปเด้อค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย โทรศัพท์ไปไว้